กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบอกนะครับว่างานมหกรรมสินค้า OTOP City to สงขลาจากจังหวัดต่างๆเปิดเผยว่าสินค้าเนี่ยขายดียอดขายพุ่งนะครับทะลุเป้าเลยพร้อมเชิญชวนสายชิมชมช็อปห้ามพลาดงานจะจัดไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้ ที่อาคารคอนเวนชั่นฮอลล์ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับบรรยากาศหนาแน่นไปด้วยประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็เดินทางมาด้วยนะครับเข้ามาจับจ่ายใช้สอยชมชิมช็อปสินค้าภายในงาน OTOP City to สงขลามหกรรมสินค้า OTOP และ เอส เอ็ม อี ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้โดยงานนี้จัดขึ้นโดยกลุ่ม OTOP นะครับเพื่อการตลาดจังหวัดสงขลากลุ่มกิจการเพื่อสังคมซึ่งก็ได้รับการร่วมมืออย่างดีจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับมีการรวบรวมเอาสินค้าและอาหารจากทั่วประเทศทั่วทุกภูมิภาคมารวมไว้ในงานนี้กว่า สี่สิบ คูหา ก็มีทั้งอาหารขนมเครื่องดื่มนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้สปานวดแผนไทยสมุนไพรเพื่อสุขภาพแล้วก็ชุมชนท่องเที่ยวอย่าง OTOP นวัดวิถีรวมไปถึงสุดยอดสินค้าระดับ ห้า ดาวถึง สาม ดาว สาม ดาวถึง ห้า ดาวแบบครบครันเลยทีเดียว
ก็มีรวมกว่า สี่ร้อย คูหานะครับ เป็นการออกบูธ OTOP ในจังหวัดสงขลาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม แล้ว ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีในการจัดจำหน่ายสินค้า โดยโซนที่ดูคึกคักเป็นพิเศษนะครับ จะเป็นโซนเสื้อผ้าพื้นถิ่น และโซนอาหารของแต่ละจังหวัดที่คัดสรรร้านค้าคุณภาพของเด็ดแต่ละพื้นที่เหมือนกับได้ช้อปปิ้งที่เดียวทั่วไทยนะครับทางด้านของนายพุทธิพัฒน์ภูวบวรสวัสดิ์เจ้าร้านเจ้าของร้านสมุนไพรทวธนวินที่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าตนได้นำสินค้ามาร่วมงาน OTOP เนี่ยจังหวัดสงขลาร่วม สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็นำสินค้ามาทุกครั้งก็ขายดีทุกครั้งครับ
กว่านะ คุ้มค่าครับมาถึงก็ ขายขายดีอ่ะพูดง่ายๆนะ เป็นสินค้าดีเด่นของจังหวัดขอนแก่นด้วย OTOP ขอนแก่น แล้วลูกค้าเราที่เคยซื้อไปใช้เขาก็ติดตามเขาก็มาติดตามมาซื้อคือมาเดินหาจนเจอขายแต่ละครั้งก็ได้รับความต้อนรับ ประสบความสำเร็จครับยอดขายดีมาก มอนี่เป็นเป็นยอดที่ถ้าถ้าเป็นต่างจังหวัดนะ ยอดดีอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ทางด้านนางทิยานีไทยประยูนผู้ประกอบการร้านโรตีสายไหมบางอิมรอนจากจังหวัดอยุธยานะครับเปิดเผยว่ามาขายสายไหมครั้งนี้ต้องเตรียมแป้งสายไหมถึงห้าลังต่อวันเพื่อรับกับจำนวนลูกค้านักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาก็มีทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียอีกทั้งบอกว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเงียบไม่มีงานมหกรรมให้ไปร่วมแต่ตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับตนเองก็รู้สึกดีใจพร้อมกับเชิญชวนให้มาเที่ยวงานร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยกันซึ่งงานนี้นะครับจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาณคอนเวนชั่นฮอลล์ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีสายชมชิมช็อปนี่ห้ามพลาดเลยทีเดียว
รับจากลูกค้าทั้งหาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสงขลาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ มีลูกค้าประจำเยอะค่ะ <laughs> เยอะมากเลยค่ะ ประชาสัมพันธ์ดีค่ะ ค่ะเออได้ลูกค้าจากมาเลแล้วก็หลายพื้นที่ใกล้เคียงเยอะค่ะ เชิญเชิญชวนลูกค้าพื้นที่ใกล้เคียงทั้งจังหวัดสงขลาแล้วก็หาดใหญ่แล้วก็ จังหวัดรอบนอกหลาย ๆ จังหวัดนะคะมาชวนมาเที่ยวที่ศูนย์ประชุมมอนะคะ แล้วก็มาซื้อโรตีสายไหมบางอิมรอนด้วยค่ะ ของเรามีฮาลาลนะคะ ทั้งไทยแล้วก็มุสลิมทานได้ค่ะ
งาน OTOP City to สงขลานะครับยังมีเวลาอยู่นะครับก็ไปได้จนถึงวันที่สี่
อืม
ธันวาคมนี้นะครับที่ศูนย์ประชุมมอนั่นเองเรียกง่ายๆนะครับก็มีสินค้าครบครันเลยทั้งของกินเสื้อผ้าแบบรวมไว้ในที่เดียวเลยแบบจากทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม ก็คือมีเท่าไหร่ก็ขนไปช็อปกันได้เลยนะ <chuckles>